สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำบิงซูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผลไม้รวมนะคะ วันนี้เราใช้เป็นแคนตาลูปนะคะ เนื้อสีส้มนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นแก้วมังกร มะม่วงสุกนะคะ อันนี้ที่เรา เขาเรียกว่านะ ควักออกมาเป็นก้อนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ แล้วก็อันนี้เป็นเยลลี่ค่ะ ใช้เป็นเยลลี่สีเขียวสดใสเอาไว้ตกแต่งนิดนึงนะคะ หรือว่าใครมีอะไรก็สามารถใช้ได้เลยตามชอบได้เลยนะคะ มีนมข้นหวานนะคะ นมจืด เดี๋ยวเราจะเอานมจืดไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าใส่ถุงพลาสติกหรือว่าถุงเย็นถุงซิปล็อกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นใส่บล็อกน้ำแข็งแล้วก็ไปปั่นก็ได้นะคะ ก็คือตามสะดวกเลย ใช้เป็นนมจืดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันค่ะ วิธีการควักไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะทำให้มันเป็นลูกกลมๆก็ใช้ที่ตักแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ กดลงไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้มาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ ก็ทำไป เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เป็นถ้วยด้วยนะคะ แล้วก็จะควักอันนี้ไปจนหมดเลย นี่ค่ะ เราก็จะใช้ตัวเปลือกแคนตาลูปนี่เป็นถ้วยเลยนะคะ ก็ควักออกจนหมดเลย อาจจะตรงเศษๆนี้ก็อาจจะขูดๆนิดนึง นี่ค่ะ รึบ แค่นี้พอได้ละถ้วยเรานะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถเอานมใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบนๆไว้แบบนี้ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงนะคะ จนเขาเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ แต่เนี้ยเราแช่มันยังไม่เป็นเกล็ดเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็น ยังไม่เป็นเกล็ดไม่ดี เราก็เลยเอาไปปั่น เรามีเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เลย หรือว่าถ้าใครมีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำเกล็ดน้ำแข็งก็สามารถทำได้เลยนะคะ เครื่องทำน้ำแข็งอะค่ะ น้ำแข็งใสที่แบบขูดๆเอาก็ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีก็จะใช้เป็นนมมาปั่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตามสะดวกเลย ตามที่หาได้ในบ้านเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนการทำเลยเนาะ เราก็เอาเกล็ดน้ำแข็งที่เรามีเนี่ยค่ะ เกล็ดนมเนี่ยใส่ลงไป ชั้นแรก ของเราก็ยังเป็นน้ำๆอยู่ จริงๆมันต้องรีบทำแล้วก็รีบไปเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะละลาย นี่ โอ้ย กระเด็นกระดอน นี่ แล้วเราก็เอาผลไม้ที่เรามีค่ะ อันนี้ชั้นแรก เราเอาอันที่ไม่ค่อยสวยนะคะ วางลงไปก่อน ก็ค่อยๆเรียงเลย ปรึ๊บ แบบนี้ เรียงไปจนเต็มเลยนะคะ อันนี้มันต้องทาจานก็หาจานรองเลยนะคะ ชามถ้าก้นผลไม้มันแบบมันตั้งไม่อยู่เงี้ยค่ะ ก็อาจจะตัดนิดนึงค่ะ ให้เขาตรงเนาะเขาจะได้ตั้งได้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเค จากนั้นเราก็ใส่ชั้นต่อมาเลย จริงๆมันต้องเป็นน้ำแข็งสูงๆนะ แต่เครื่องปั่นเราก็ไม่ได้ละเอียดขนาดทำเกล็ดน้ำแข็งได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รึบ แป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราปั่นแป๊บเดียวเขาเป็นนมเป็นเริ่มละลายแล้วอะ อากาศร้อนด้วย เนี่ยพยายามเอาเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ใส่นี่ ให้มันตั้งยอดนะคะ ของเราอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เป็นบิงซูที่ทุลักทุเล โอเค เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นตั้งๆก่อนนะคะ อันนี้เราทำนมใหม่นะคะ เมื่อกี้มันไม่แข็งเราก็เลยจัดการใหม่นี่ค่ะ ปึ๊บ ก็เอานมวางให้เป็น ยอดสูงๆแบบนี้นะคะ บิงซูมันก็คือเป็นเหมือนภูเขาเนาะ เราคิดเอาเองนะ นี่ค่ะ ก็ตั้งยอดให้มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้มาแปะแปะแปะ นี่ค่ะ โอเค ทีนี้ก็ต้องทำเร็วๆนะคะ ไม่งั้นมันจะละลาย รึบ ผลไม้ที่เรามีค่ะ ก็เอาแปะไปเลย แล้วเราขอใช้มือนะคะ นี่ ก็แปะแบบนี้ ใส่ถุงมือก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีถุงมือ อันนี้เราทำทานเองนะคะ นี่ค่ะ เอาลูกสวยๆนะคะ แปะไป เห็นไหมคะว่านมเขาเริ่มจะละลายละ คือจริงๆมันต้องทานในที่เย็นๆนะ นี่ค่ะ บ้านเราก็นี่ค่ะ มันก็เหมือนน้ำแข็งใสเลยเนาะ ที่เป็นแบบผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ แต่เห็นเขาก็กำลังฮิตกัน เราก็ฮิตด้วย ก็แปะไปชั้นที่2ปึ๊บ นี่ค่ะ แปะเป็นรอบเลยนะคะ อุ๊ย ชั้นที่2ก็เป็นแก้วมังกรเนี่ยค่ะ ผลไม้ที่ชอบนะคะ ก็ใส่ อุ๊ย กลิ้ง ค่ะ ก็แปะไปค่ะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไป เราสามารถเติมชั้นได้อีกนะคะ นี่ เหมือนกาวเลยเนาะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายจะเป็นมะม่วงสุกนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ก็คว้านเหมือนกันเลยค่ะ คว้านเป็นวงกลมแบบที่ทำกับอะไรนะ แคนตาลูปของเราอะค่ะ ก็กดๆเขาลงมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะ นี่เห็นไหมนมจะละลาย กับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตบท้ายด้วยเยลลี่นิดหน่อยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย เห็นไหมคะ กลิ้งละ ต้องอาศัยความชำนาญเนาะในการทำ ขั้นตอนสุดท้ายก็ราดนมข้นหวานแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ บิงซูของเรานะคะ หน้าตามาเป็นแบบนี้ ดูได้ไหมเนี่ยค่ะ ทานเย็นๆนะคะ แช่เย็นๆเนี่ย รีบทานเลยนะคะ เพราะไม่งั้นภูเขาเราอาจจะทะลักได้แล้วก็หล่นได้ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ